ขโมยซีน ขโมยซีน ขโมยซีน
อืม จบ ข่าว
นี่ขโมยซีน
อะไรเนี่ย ไม่เอาลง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 
ขโมยซีน แต่ละตัว แย่งซีนกันเนี่ย
ไม่ยอม ต้องเล่นกับหนูด้วย เดี๋ยว คำจะ ว่ามีลาบไหมเนี่ย
ไม่ว่า
อืมเหล่ละจ้องละ เนี่ยมีลาบนอนนะ
ห้ามกัดกันนะ
แล้วก็กัดเอาดมตูดเขาอีก
ห้ามกัดกันนะ
ไม่ มีลาบเจ็บตาแล้ว อาการเป็นหวัด
ไม่เจ็บแล้ว
เหรอ
ไม่
นะ
แสงเงาแสง